เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวนาเฮนะคะ เมื่อ เมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ยืนยันนะคะ เขื่อนมีน้ำพอสำหรับการปลูกข้าวนาปลัง ด้วยอานิสงส์มรสุมช่วยเติมน้ำเขื่อน ธรรมนัสแจ้งข่าวดี ชาวนาเตรียมทำนาปลังได้ ส่วนอีสานคาดน้ำเข้าสู่ภาวะปกติ ไม่เกิน สิบ พฤศจิกายนนี้และเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดให้กำลังใจแอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้เปิดเผยภายหลังการประชุมติดตามสถานการณ์น้ำทั่วประเทศ ที่กรมชลประทาน โดยมีนายเกรียงกันตีนันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมด้วยนะคะ ว่าต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการคาดการณ์ว่าปริมาณฝนทั่วประเทศจะต่ำกว่าคาดการณ์ฝนปกติ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่จากกลางเดือนกรกฎาคมมีปริมาณฝนเพิ่มขึ้นจากอิทธิพลของร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือตอนล่างและภาคกลาง ตลอดไปจนถึงภาคอีสานส่งผลให้ฝนตกเพิ่ม แต่ยังต่ำกว่าปีปกติประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้การคาดการณ์ฝนที่น้อยกว่าค่าปกติจำนวนมาก ส่งผลให้กรมชลประทานไม่สามารถสนับสนุนการทำนาปลังได้ ให้ชาวนาทำนาได้เพียงรอบเดียว แต่หลังจากสถานการณ์ฝนที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้เขื่อนจำนวนมากมีปริมาณน้ำสูงขึ้น โดยอ่างขนาดใหญ่หลายแห่งมีปริมาณน้ำอยู่ในเกณฑ์น้ำดีมาก มีปริมาณน้ำตั้งแต่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง จำนวน สิบสี่ เขื่อน และมีปริมาณน้ำอยู่ในเกณฑ์ดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง จำนวน สิบเจ็ด แห่ง ปัจจุบันปริมาณน้ำมีมากกว่าที่คาดการไว้ในช่วงต้นฤดูฝนเนื่องจากมีฝนตกจำนวนมากทำให้น้ำในเขื่อนเพิ่มขึ้น จึงมีโอกาสในการทำนาปลังในพื้นที่เขตชลประทาน และทั่วประเทศได้ใกล้เคียงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่จะต้องผ่านการประชุมคณะทำงานวางแผนการเพาะปลูกพืชฤดูแล้ง ที่มีที่มีกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นฝ่ายเลขานุการ หากมีมติเห็นชอบกระทรวงเกษตรจะนำเข้าคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือกนช.ต่อไป ขณะนี้ปริมาณน้ำทั่วประเทศใกล้เข้าสู่ภาวะปกติ อาทิ อาทิบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำชีมูล จะใช้เวลาไม่เกิน ยี่สิบ วันจากนี้ไป หรือไม่เกิน สิบ พฤศจิกายนน้ำที่มีการท่วมขังหรือเอ่อล้นจะกลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติ ส่วนภาคกลางจะอยู่ระหว่างการบริหารจัดการน้ำเพื่อไม่ให้กระทบกับประชาชน และการนำน้ำเข้าเก็บในทุ่งของเกษตรกรที่ต้องการน้ำเพื่อทำการเกษตรในรอบต่อไป เพราะช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝน สำหรับปริมาณน้ำในเขื่อนขนาดใหญ่ทั่วประเทศนะคะ มีน้ำใช้การได้ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร น้อยกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อน หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีปริมาณน้ำใช้การได้ทั้งสิ้น สามห มื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร ส่วนปริมาณน้ำในสี่เขื่อนหลักได้แก่เขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนแควน้อยบำรุงแดน และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จำนวน แปดพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร และคาดว่าในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนจะมีจำนวน เก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ลูกบาศก์เมตร ซึ่งน้อยกว่าปี หกห้า จำนวน สี่พันสี่ร้อยหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ ในจำนวนนี้มีจำนวน แปด เขื่อนขนาดใหญ่ที่มีน้ำสูงกว่าเกณฑ์เก็บกักน้ำสูงสุด ได้แก่เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน มีน้ำ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ความจุของความจุอ่าง เขื่อนแม่มอกมีน้ำ หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง เขื่อนกิ่วลมมีน้ำ หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง เขื่อนแม่หลวงมีน้ำ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง เขื่อนน้ำพุงมีน้ำ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง เขื่อนอุบลรัตน์มีน้ำ สองพันสองร้อยสี่สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง เขื่อนลำปาวมีน้ำ สองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง และเขื่อนขุนด่านปราการชน มีน้ำ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่างนะคะ ธรรมนัสแจ้งข่าวดีสำหรับชาวนานะคะ เตรียมทำนาปรังได้ ยันเขื่อนมีน้ำพอสำหรับปลูกข้าวนาปรังนะคะ